สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยได้ยินหรือสงสัยกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะว่า เอ๊ะทำไมไก่สมัยนี้มันโตเร็วจังเลย กินแล้วจะโตเร็วเพราะฮอร์โมนหรือเปล่า คือแบบแค่ 6 สัปดาห์เองก็จับขายได้แล้ว ต่างจากสมัยก่อนโน้นที่เลี้ยงกันตั้ง 3 เดือนน่ะ แล้วบางทียังมีคนโยงไปเรื่องเด็กผู้หญิงเป็นสาวเร็ว หรือกังวลว่ามียาปฏิชีวนะตกค้างอีก วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ มาเจาะลึกข้อเท็จจริงจากข้อมูลที่คุณหมอธนี ธนียวัน หรือดรธนีให้ความรู้ไว้ มาดูกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่
ครับ สวัสดีครับ เรื่องฮอร์โมนนี่ต้องบอกว่ามันมีมูลอยู่บ้างนะครับในอดีต คือย้อนไปหลายสิบปีก่อนนู้นเลย เขาเคยมีการใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์จริง ๆ ครับ ชื่อ diethylstilbestrol หรือ DES
DES เหรอคะ
ครับ เป็นเอสโตรเจนสังเคราะห์ เขาเอาไปฝังไว้ที่คอไก่เลยนะ เพื่อเร่งให้มันโตเร็วขึ้น แล้วก็มีไขมันแทรกเยอะๆ ตัวใหญ่ ๆ แต่ว่าสาร DES ตัวนี้เนี่ยเขาห้ามใช้ไปนานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 1979 นู้นเลยในสหรัฐ
โอ้โห นานมาก
ใช่ครับ แล้วในไทยเราก็ห้ามใช้เหมือนกัน เพราะตอนหลังเขาเจอว่ามันเชื่อมโยงกับความเสี่ยงมะเร็งหลายอย่างเลย ทั้งในคนที่แม่ได้รับยาตอนท้อง หรือในผู้หญิงเอง แล้วก็มีผลกับฮอร์โมนเพศชายด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีอีกตัวครับ ชื่อร็อกซาโซน อันนี้มีสารหนูเป็นส่วนประกอบ ก็เคยใช้เร่งสีเร่งโตเหมือนกัน แต่ก็ถูกยกเลิกไปแล้วเช่นกันครับ สรุปง่ายๆก็คือปัจจุบันเนี้ยสารอันตรายพวกนี้ไม่มีแล้วครับ ไม่มีการใช้ในอุตสาหกรรมไก่บ้านเราแน่ๆ
อ่าเข้าใจแล้วค่ะ คือสารที่น่ากลัวในอดีตเนี่ยถูกยกเลิกไปหมดแล้ว แต่คำถามที่หลายคนยังสงสัยก็คือ อ้าว แล้วถ้าไม่ใช้สารพวกนี้ทำไมไก่ยุคนี้มันยังโตเร็วมากๆอยู่ดีล่ะคะ แล้วเรื่องที่กังวลว่าทำให้เด็กเป็นสาวเร็วนี่ล่ะคะ เกี่ยวกันไหม
ครับ ประเด็นเรื่องโตเร็วในปัจจุบันนี้ จริง ๆ แล้วมันเป็นผลมาจากวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีล้วนๆเลยครับ ถ้าให้แยกเป็นข้อๆนะ ก็มีหลักๆอยู่ 3 ปัจจัย 1 คือเรื่องการคัดเลือกสายพันธุ์ครับ
คัดสายพันธุ์
ใช่ครับ เหมือนนักกีฬาเก่งๆนะครับเขาก็มีพรสวรรค์ใช่ไหมไก่ก็เหมือนกัน มันมีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่โตเร็วโดยธรรมชาติอยู่แล้ว พัฒนากันมาหลายสิบปีเลยนะ ให้โตไว กินอาหารและเปลี่ยนเป็นน้ำหนักได้ดีที่สุด พวกพันธุ์รอส308 หรือคอป500 เนี่ย เป็นที่นิยมใช้กันทั่วโลกเลยครับ ปัจจัยที่ 2 ก็คือการพัฒนาสูตรอาหารครับ อาหารไก่สมัยนี้นี่ โห ประสิทธิภาพสูงมาก คือเขาคำนวณมาเป๊ะๆเลย สารอาหารที่จำเป็น โปรตีน พลังงานวิตามินเกลือแร่ทำให้ไก่เอาไปใช้สร้างเนื้อสร้างการเติบโตได้เต็มที่มากๆถ้าเทียบกับไก่สมัยก่อนนะ ไก่ยุคนี้ใช้อาหารน้อยกว่าเยอะเลย กว่าจะได้น้ำหนักเท่ากัน
อ๋อ คืออาหารดีขึ้นมาก
ใช่ครับ แล้วก็ปัจจัยที่ 3 อันนี้สำคัญมาก คือระบบการเลี้ยงที่ทันสมัย ฟาร์มสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เป็นระบบปิดหมดแล้ว
ระบบปิด
ครับ คือควบคุมสภาพแวดล้อมได้หมด อุณหภูมิ ความชื้น การระบายอากาศ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพหรือ biosecurity ที่เข้มงวดมาก ป้องกันเชื้อโรคจากข้างนอก คนจะเข้าฟาร์มทีเนี่ยต้องอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้าครบชุดเลย
โห เข้มงวดขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็มีการดูแลสุขภาพไก่ที่ดี มีฉีดวัคซีนป้องกันโรคสำคัญสำคัญ มีการให้โปรไบโอติกส์ด้วยนะ แต่เป็นสูตรสำหรับไก่โดยเฉพาะนะครับ ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน เรื่องลำไส้อันนี้คนกินไม่ได้ผลนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ล้ำไปถึงขั้นมี AI ช่วยเฝ้าดูสุขภาพไก่ 24 ชั่วโมงเลยก็มี ถ้าเจอตัวไหนดูซึมๆ ป่วยๆ ก็ตรวจโรคได้เร็วมากด้วยเทคนิคอย่าง PCR หรือถ้าซับซ้อนก็ Next Gen Sequencing ไปเลย รู้ผลเร็วจัดการได้ทัน
ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องการเติบโต งั้นอีกเรื่องที่คนยังกังวลค่ะ คือเรื่องยาปฏิชีวนะ ยังต้องห่วงไหมคะ
อ๋อเรื่องยาปฏิชีวนะนะครับ คือการใช้เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อไก่ป่วยจากการติดเชื้อแบคทีเรียจริง ๆ เท่านั้นนะครับ คือถ้าป่วยแล้วไม่รักษาเนี่ย อันนั้นก็ถือว่าผิดหลักสวัสดิภาพสัตว์เหมือนกัน แต่ที่สำคัญมากๆเลยคือ มันมีกฎหมายบังคับเรื่องระยะหยุดยา หรือ withdrawal periods ครับ
ระยะหยุดยา
ครับ คือต้องหยุดให้ยาก่อนที่จะส่งไก่ไปเข้าโรงเชือดเป็นเวลาอย่างน้อย 10 วัน หรือตามที่กำหนดสำหรับยาแต่ละชนิด เพื่อให้มั่นใจว่ายาเนี่ยมันถูกขับออกจากร่างกายไก่ไปหมดแล้วจริง ๆ ไม่มีการตกค้างในเนื้อแน่นอน ซึ่งตรงนี้มีการตรวจสอบเข้มงวดมากครับ ทั้งจากภาครัฐและเอกชนเอง
งั้นก็ค่อนข้างมั่นใจได้เรื่องยาตกค้างนะคะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องเด็กเป็นสาวเร็วค่ะ ถ้าสรุปว่าไม่ใช่เพราะไก่ แล้วสาเหตุจริง ๆ มันคืออะไรอะคะ
ครับ จากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะครับ สาเหตุหลักๆ เลยมันชี้ไปที่ภาวะอ้วนในเด็กครับ
อ้วนเหรอคะ
ใช่ครับ คือไขมันในร่างกายเนี่ย มันสามารถสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงได้ด้วยตัวมันเอง ประกอบกับอาหารการกินยุคนี้ที่มันหาซื้อง่าย แล้วก็มักจะมีแคลอรี่สูง น้ำตาลเยอะ คาร์โบไฮเดรตเยอะทำให้เด็กๆ มีแนวโน้มที่จะน้ำหนักเกินหรืออ้วนได้ง่ายขึ้น ภาวะอ้วนตรงนี้แหละครับ ที่ไปกระตุ้นให้เด็กผู้หญิงเข้าสู่วัยสาวเร็วขึ้นกว่าเดิม แต่ที่น่าสนใจคือในเด็กผู้ชายเนี่ย ภาวะอ้วนกลับให้ผลตรงกันข้ามนะครับ คือทำให้เข้าสู่วัยรุ่นช้าลงแทน
เอ้าเหรอคะ ไม่เหมือนกันเลยเนี่ย
ครับ ไม่เหมือนกัน ไม่ได้เกี่ยวกับว่ากินไก่เยอะเลย สังเกตง่ายๆ พวกนักกล้ามนักเพาะกายชาย กินอกไก่กันเยอะมาก เขาก็ไม่ได้มีหน้าอกใหญ่เหมือนผู้หญิงใช่ไหมครับ
เออ จริงด้วยค่ะ เพิ่งสังเกตเลย ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลนี้
ครับผม แล้วก็ขอเสริมนิดนึงเรื่องฮอร์โมนนะครับ คือพวกฮอร์โมนเร่งโตเนี่ย ถ้าจะใช้ให้ได้ผลจริง ๆ ส่วนใหญ่มันต้องใช้วิธีฉีด หรือไม่ก็ฝังนะครับ การจะเอาไปผสมในอาหารหรือน้ำให้ไก่กินเนี่ย มันควบคุมปริมาณยากมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้ผล กินมากไปก็อันตราย น้อยไปก็ไม่โต แล้วลองนึกภาพตามนะครับ ฟาร์มใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้เลี้ยงไก่กันเป็นล้านๆตัว การจะมาไล่จับไก่ทีละตัวเพื่อฉีดยาทุกวันๆเนี่ย โอ้โห มันเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ แล้วก็ไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจอย่างแรงเลยครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ทั้งเสียเวลาทั้งเปลืองเงิน ไม่คุ้มเลยจริง ๆ ซึ่งเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็สำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเรามองในภาพใหญ่อย่างเรื่องการส่งออกใช่ไหมคะ ประเทศไทยเรานี่ส่งออกไก่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลย อันดับ 3 เลยนะ
ใช่ครับ อันดับ 3 ของโลก
การส่งออกเนี่ยมันต้องผ่านมาตรฐานที่เข้มงวดมากๆ ของประเทศคู่ค้า อย่างยุโรป ญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ต้องการไก่ที่มีสารอะไรตกค้างอยู่แล้ว มีการสุ่มตรวจคุณภาพกันตลอดเวลา
ถูกต้องครับ มาตรฐานเขาสูงมาก
มีตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยคือ เร็วๆนี้มีข่าวว่าภาคเอกชนไทยเราเตรียมจะส่งไก่ไปเป็นอาหารให้นักบินอวกาศ ที่เรียกว่า Space Food อะค่ะ
อ๋อ ใช่ครับ เห็นข่าวเหมือนกัน
อันนั้นคือต้องผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุดของนาซาเลยนะคะ เขาไม่ได้ตรวจแค่เนื้อไก่ตัวอย่างนะ แต่ส่งคนมาตรวจโรงงาน มาดูกระบวนการผลิตทั้งหมดเลย
ใช่ครับเขาดูทั้งระบบเลย
ซึ่งมันก็สะท้อนว่ามาตรฐานระดับสูงแบบเนี้ยฟาร์มชั้นนำเขาต้องรักษาไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ใช่ทำแค่ล็อตพิเศษเพื่อส่งออกเท่านั้น คือมันทำแบบนั้นไม่ได้ในทางปฏิบัติ การจะแยกมาตรฐานการผลิตเนี่ยมันไม่คุ้มและยุ่งยากมาก สู้รักษามาตรฐานสูงไว้ตลอดเลยดีกว่า ซึ่งผู้บริโภคในประเทศอย่างเราๆท่านๆ ก็ได้ประโยชน์ไปด้วย ได้ทานไก่มาตรฐานเดียวกันนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ ได้มาตรฐานส่งออกนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นก็พอจะสรุปได้ชัดเจนเลยนะคะว่า ความเชื่อเดิมๆเรื่องฮอร์โมน หรือยาปฏิชีวนะตกค้างในไก่ ที่ทำให้ไก่โตเร็ว แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพเราเนี่ย มันเป็นความเข้าใจที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงในยุคปัจจุบันแล้วนะคะ
ครับผม
การที่ไก่โตเร็วมันมาจากวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย ทั้งการปรับปรุงพันธุ์ อาหารที่ดีขึ้น ระบบการเลี้ยงที่ทันสมัยมากๆ